จากวิสัยทัศน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในการที่จะสร้างนวัตกรรมและก็ผู้นำให้กับสังคมนะครับ คณะครุศาสตร์เราเองก็มีปณิธานที่จะสร้างการเรียนรู้ให้กับคนทุกช่วงวัยของประชากรไทยนะครับ โดยเรามีนวัตกรรมแพลตฟอร์มการเรียนรู้ Learn for Life ที่จะตอบโจทย์การเรียนรู้ของคนไทยทุกคน ไม่ว่าจะเริ่มต้นจากคุณพ่อคุณแม่ที่ดูแลลูกในครรภ์ การกล่อมเกลาเลี้ยงดูลูก การดูแลลูกวัยรุ่น จนกระทั่งถึงการเป็นหัวหน้างานที่ดีในการที่จะสอนงานลูกน้อง หรือกระทั่งการเรียนรู้ในขณะที่เราทำงานไปด้วย และการเรียนรู้เพื่อความเข้าใจอันดีระหว่างผู้ที่อยู่ต่างวัยกันนะครับ ในแพลตฟอร์มนี้นั้น พี่น้องชาวครุศาสตร์และประชาคมจุฬาจะมีส่วนร่วมได้รับประโยชน์ด้วยกันทั้งหมดนะครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าแพลตฟอร์มอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างความเข้าใจอันดี และความเข้มแข็งให้กับสังคมไทยได้ต่อไปในอนาคตครับ และในโอกาสที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยของเราก้าวสู่ปีที่ หนึ่งร้อยสี่ ผมก็อยากจะขอความอนุเคราะห์พี่น้องชาวครุศาสตร์และชาวจุฬาได้ร่วมกันบริจาค หนึ่งร้อยสี่ บาท เพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับน้องๆของเราในโครงการจุฬาสงเคราะห์นะครับ น้องๆที่เข้มแข็งเหล่านี้ก็จะได้ไปช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติและสังคมเราต่อไปครับ ขอบคุณครับ